พันขวัญตา
ค่ะก็เป็น ญาติญาติน้องๆของคุณแคร์นะคะ
งามพัก ยิ่งชั้น
โปรยทานด้วยนะคะ
มหารา
สิว่าวุ่นวายกันบ่น้อบาง
งามวิลาล้ำนางในลือสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอดงามกัน งามปลา ยิ่งนางในนิมานราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี
น้ำนะคะ มองไปทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือทางทิศเหนือก็จะเห็นทะเลสาบบัวแดงนะคะซึ่งวันนี้ก็มีการนำเรือมาให้บริการสำหรับท่านที่สนใจอยากจะล่องเรือชมทัศนียภาพในคุ้งน้ำนะคะ ก็อยู่ทางด้านทิศเหนือนะคะมีเจ้าหน้าที่คอย ให้บริการลงทะเบียน
อุณหภูมินะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะ save ตัวเองเว้นระยะห่างด้วยนะคะสถานการณ์ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจนะคะแล้วก็เป็นช่วงเทศกาลคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดด้วยนะคะ
คลาลาขันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนัสทธาโยทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโยทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต พรมแล้วพุทธมนต์แล้วพรมน้ำแล้วต้องประพรมน้ำพุทธมนต์ในช่วงนี้แหละ อายันโตโพธิยามุเลสักยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหอิชยาสุชยมังคะเลอปลาทิตาปัสลังเกสีเสปทามิปุกะเลอภิเสเยสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนังคัตตังสุมังคลังปะ
ดรขาวสมภาษาผู้บุกเบิกฟื้นฟู คุณค่าที่คู่ควรนะคะสำหรับท่านดรขาวผู้บุกเบิกฟื้นฟูบ่อพันขันนี่ถ้าท่านคุณพ่อ บุญสวนพิรมรักยังอยู่ก็คงได้ขึ้นนั่งช้างเหมือนกันในฐานะผู้ฟื้นฟู สัญญาณความเป็นสิริมงคลนะคะเสียงเป่าแตรสัง นะต้อนรับขบวนอันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ฟังแล้วซาบซึ้งนะขบวนคชสารอันศักดิ์สิทธิ์ที่อัญเชิญ ดวงใจพญานาคนะ ฟังแล้วเป็นมงคลเป็นสิริมงคลนะให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะคะ นะ เป็นบุญของทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะคะสัญญาณความเป็นสิริมงคลเริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวบัดย่ามาจะบอกก็ได้แล้วก็บอกให้ หนูไปนั่งทางโน้น บอก กับอันผู้ใหญ่ ตั้งคุณเป็นพระเอาที่ตรงนี้พระนั่ง ค่ะขบวน คชสารอัญเชิญดวงใจพญานาคก็จะผ่านหน้า
นั่งลงชมขบวนฟ้อนค่ะน้องแคร์อย่าเพิ่งปล่อย
นะ ประรำพิธีแล้วก็เครื่องบวงสรวงไปทางฝั่งด้านโน้นนะคะยังไงก็เคลียร์ทางโน้นด้วยเลยนะผู้ชมกับบังขบวนฟ้อนอันสวยสดงดงามของข่อยเบิร์ดอโลดขอบคุณคุณครูกอบนะคะรังสรรค์ขบวนอันสวยงามในครั้งนี้
โอ้ยเนาะ
อ่าก็เป็นต้นฉบับการรำบวงสรวงเจ้าปู่ผ่านเป็นประจำทุกปีนะคะ ค่ะก็ เป็นขบวนแห่ที่อลังการสวยงามนะคะตามด้วยกองยาวของคณะน้องใหม่ซุปเปอร์ฮิต นะบ้านผือโคตรบ้านผือโพดอะไรนะคะ ทุ่งศรีเมืองนะคะ
ศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านให้สถิตดำรงมั่นปรากฏเป็นมหาบารมีไปทั่วสกลจักรวาลนักการระบัดดลนี้ด้วยเถิด นะโม นมัสการข้า พระเจ้า จะโน มกล่าวประดิษฐานอัญชุรีโนมขึ้นเหนือเสียน สิงรู รูด เทพยดาเจ้าจงเปรมปีปราโมทมโนสรจำนงแห่งองค์พระ มหา กษัตริย์ขติยวงศ์อันเรืองเดช อีกเท้า ไทยเทเวศทั่วทุกทิศาน โอมสักขี กาเมจะ รูเปคิริสีครตาติจันตริเควิมา นี ทีเประเท จะคาเมตรุวันนกหเนเคหา วัทุนหิเค เต ภุมมาจยันตุเทวานชรธา รวิสเม ยักขาคันทัพพนา คาย ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัม มัสสวนการุอายัมภทันตาธัมมัสสาวนการุอายัมภทันตาธัมมัสสา วนการุ อายัมภทัน ตา วันทิตวาอาจริยปาทังเม สังกริยัง สัม พินทยายังสัพพโทสังวินาศสันติ สิริเทพอายาวิโยธิยามังมเหสุรังปทวสังวิสุจิเทเว ตสัมโพธิพยา สังขมันตุประสิทธิ โอมครัมคันนปฏิ นมหัม โอมสริมหริมกิมพมมรูปยาภิกเนสายา นะโม นะมหัม
หัตถาโยสิบนิ้วประนมแน่เหนือเสียง ต่างถูกเทียนผ่านมาลา ยกปู่ชาทาน ศิลการกราบไหว้ ต่อองค์ไทยพระสัมมา ไหว้ต่อองค์เทวา น้อมบูชาองค์ทาน อีกทั้งแดนดึงดาวสวงสวรรค์บาดาลใหญ่ ย่อก่อนก้มกราบไหว้ ปู่ย่าใด ให้ทรงพร บ่ล้มมาคู่ผู้ผ้าฟอนสอนสั่งระลึกจิต ผู้ชี้ทางทศพิธราชธรรมนำพากล่าว ลูกสิขอถวายฟอนถวายก่อนฟอนบูชา อันเทวานาคานา ได้สู้สนเป็นมนต์ขลังแน่เด้อ สาธุ
กาย วาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดี ศรีสุโธ วิสุทธิเทวา ปุเชมิ กาย วาจา จิตตัง อหังวันทา นางพญานาคินี ศรีปทุมมา วิสุทธิเทวี ปุเชมิ
ด้วยเดชะพระเวสสิทธิศักดิ์ ทวิสนุรักษ์รังสรรค์ เกิดเป็นกัลยาวิลาวัน งามวิจิตรพิสพันธ์ ขวัญตา งามพักยิ่งชั้นมหาราช งามวิลาศล้ำนางในเดือนสา งามเนตรยิ่งเนตรในยามา งามนาสิกล้ำใน ดุษฎี งามโอดงามกัน งามปลาง ยิ่งนางในนิมา ราศี งามเกตยิ่งเกตกัลยาณี อันมีในชั้นนฤมิต ทั้งหกห้องฟ้า หามิได้ ด้วยทรงวิไลลักษณ์ไพจิตร ใครเห็น เป็นที่ เพ่งพินิจ ทั้งไตรภพจบทิศไม่เทียมทัน
ประนมกรกล่าวไทยผู้เป็นใหญ่สร้างมหา แม่น้ำน่านสายท่าล่าแห่งมหานาทีกวง ลวงใส่โขงคดเคี้ยวเลี้ยวลอดใสเรื่องงาม สุวรรณนาคราชไทยลือน ม ตามหับห้อยองค์สัมมาเจ้า แท้แล้ว องค์ธรรมวารีสายนี้ช่างมีมนต์กำเนิดชาติเกิดเลิศล้นงดงามจนตื่นใจ ตื่นตา อูอารยธรรมสุทธิเทวานาคีนาคาสุวรรณนาคนาคาราชา องค์ธรรมธารามหา พันดอนวรกายอ่อน พันพรเขียวนวลงามอาเสียนทองไพดินเลิศล้ำแก้วคำกล้องน้ำมหาชายา สุวรรณนาครักษาสื่อพระศาสนาพลาธรรมคำคูณบุญญาประนมหัตถา กายา จิตตัง พี่น้องเอ๋ยบุญเหลือหลายเหลือล้นน้อมกำมลมาเว้าวอนเด้อคุณคุณ ขอพรจากองค์นาค ใจกาย
ข้าขอยอกรกราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านมีคุณอนันต์แบ่งปันวิชาจะขอไหว้วอนยอก่อนซ้ายขวาน้อมเสียนวันทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไปด้วยใจเมตตา ครูระนาดคู่ครองคู่ครองรำมนาดีสีปีชวามีค่าเท่ากันครูทำคำสอนครูก่อนสำคัญ